เดิมไม่จดทะเบียนสมรสกันแต่ถูก
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็
บุตรคลอดออกมาถือว่าเป็นบุตรที่ชอบโดยกฎหมาย
มาเจอกับลูกค้าอีกหนึ่งรายนะคะที่เป็นฝ้า
ของฝ่ายมารดา แต่ถือว่าเป็นบุตรที่ไม่ชอบโดยกฎหมาย
แล้วไม่กลับมาเป็นอีกนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะ
ของฝ่ายบิดานะครับ
มาโปรโมทลูกค้านะคะให้เพื่อนๆเห็นเลยว่าดีจริงๆพี่นงใช่ไหมคะ
คือถ้าบิดารับรองบุตรโดยพฤตินัยหมายถึงว่าให้ใช้นามสกุลนี้นะกู
ค่ะ
ค่ะพี่นงนี้คือมีปัญหาเกี่ยวกับฝ้าตลอดเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็แสดงเปิดเผยกับคนทั่วไปว่าเป็นบุตร อันนี้เรียกว่า
จ้า
แล้วตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์เบลนี้มีความรู้สึกว่า
รับรองโดยพฤตินัย บุตรตัวนี้ถือว่าเป็น
ฝ้า
ดีขึ้นค่ะ
ทายาทของบิดา
ดีขึ้นใช่ไหมคะ เราใช้เนี่ยคือ
ถ้าบิดาถึงแก่มรณะมีทรัพย์สินบุตรตัวนี้มีสิทธิ์จะรับ
มันดีตรงที่ว่ามันไม่กลับมาเป็นอีกใช่ไหมคะ
จ้า
เป็นมรดกของบิดาได้
จ้าแล้ว เนี่ยพี่เขาหน้าขาวมากเลยนะคะแล้วก็ใสมากจาก
นะครับ แต่ว่า ในกรณีที่เปรียบเสมือนความเป็นบิดามารดากันนะครับตามกฎหมายให้ไม่ครอบครัว
ที่เคยใช้ครีมที่มีสารนะคะแบบว่ามันหายแป๊บเดียวแต่เวลาเราหยุดเมื่อไหร่มันก็ขึ้นมาอีก
ถ้า บิดาไม่มีฐานะเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายก็จะเสียสิทธิ์
แต่ตัวนี้จะไม่เป็นเลยนะคะ
แต่จบเมื่ออย่างเช่นถ้านี้คือ
พี่นงใช้เป็นชุดไหนคะ
ชุดใหญ่
ยังไม่มี
ขอโชว์
นี้ค่ะ
บุตรนะครับเมื่อเป็นบุตรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ไม่มีสิทธิ์จะได้ค่าเลี้ยงดูจากบิดา
นี่ค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะนี่ค่ะเป็นชุดฝ้านะคะ
นะครับ
ตัวนี้จะเป็น
กรณีเช่นนี้นะครับกรณีที่เดิมไม่จดทะเบียน
กันแดดนะคะ กันแดด SPF 50
บิดามารดาไม่จดทะเบียนสมรสกัน
รักษาฝ้าโดยตรงนะคะ
ก็แก้ปัญหาได้
แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นสูตรกลางคืนตัวนี้ค่ะ
ด้วยการที่บิดามารดา ไปจดทะเบียนสมรสกันในภายหลังเนี่ยบุตรนี้ก็เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายขึ้นมาได้เหมือนกัน
เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราเอาให้เห็นชัดๆเนี่ยค่ะ
นะครับแต่ว่า ในกรณีนี้เข้าใจว่าอยากได้ลูก
ตัวนี้จะเป็น night melasma นะคะ
แต่ไม่อยากได้แม่
จะไม่ขึ้น มันจะรักษาฝ้าดีมากๆเลยนะคะ
หมายถึงว่าไม่อยากได้แม่ที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่อยากได้ภรรยาก็
พี่นงประทับใจไหมคะถ้าแบบว่าแนนสามารถ
รับรองเฉพาะบุตรได้ถือว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย
ครีมเบลสามารถรักษาฝ้าพี่หายได้
จ้า
ประทับใจนะคะ
รับรองได้เลยนะ
ค่ะ
ค่ะงั้น
ครับ
เราก็ขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกคนที่มาอุดหนุนสินค้าของเรานะคะ
รับรองได้แต่ว่า
งั้นเพื่อนๆ
ต้องรับความยินยอมจาก
ต้อง มาลองใช้นะคะ
ถ้า
สินค้าของเบลนะคะผ่านอย.แล้วต้องลองนะคะต้องลองค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ต้องรับความยินยอมจากฝ่ายมารดานะครับทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือกรณีที่ไม่ส